วันนี้กัมพูชาเนี่ย หนึ่งเขาถังแตก สองส่งออกไม่ได้ท่องเที่ยวไม่ได้นะครับแล้วก็ประชาชนเขาอดอยากนะมีปัญหาตัวฮุนเซนเองเนี่ยผมเชื่อเขารู้
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยความหวังอันสูงสุดของเขาเนี่ยคือเขาต้องการผลประโยชน์ที่อ่าวไทยเพราะฉะนั้นตอนนี้ที่เขาทำทุกอย่างเนี่ยเพื่อที่จะดึงเราเข้ามาเจรจานะครับแล้วผมเชื่อว่ามันเป็นการพล็อตละครในทีแรก
อืม
นะเพราะว่าทุกอย่างมันเป็นบทละครมาหมด แล้วฮุนเซนก็จะปรับแผนไปตามบทละครถ้าไปไม่ได้เขาก็จะปรับแผนอย่างตอนนี้ เขารู้ว่าศึกยกแรกเขาแพ้
อืม
ตอนนี้เขาเพิ่มเติมกำลังเขารอเวลาขนาดเขากล้าหักหลังจีนเนี่ยเพื่อดึงสหรัฐเข้ามาเนี่ยเพื่อที่จะลักไก่กับเรานะครับว่าถ้า เขามีสหรัฐมาแล้วเนี่ยเราจะไม่กล้าแต่จริงๆแล้วซัดมันเต็มกระเบื้องในรอบนี้เพราะผมเชื่อว่าสหรัฐไม่สนใจหรอกสหรัฐก็สนใจแค่ว่า
เขารอรางวัลโนเบลอยู่ค่ะ
แล้วเขาสนใจว่าเขาจะใช้ประเทศกัมพูชาเนี่ยเป็นแบบยูเครน
อ่า
เขาไม่ได้มาพิทักษ์ กัมพูชานะคุณบุ๋ม
ไม่เขาเอา